ก็ข้างตำหนักของท่านก็จะมีนี่ครับเรือรบเรือหลวงของท่านนะครับ ด้านนี้นะครับ เป็นเรือหมายเลขเจ็ดนะครับของกรมหลวงชุมพรนะครับ เอาขึ้นมาโดยชาวบ้าน ที่ตำบล หาดสาลีนะครับแถวๆนี้นะครับช่วยกันลากขึ้นมานะครับ ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับวันนี้ก็มาอยู่ กับผมนะครับในช่อง นาเดียชาแนลนะครับ วันนี้ผมก็ มาอยู่กันที่ตำหนัก กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ ผมจะมาพาเพื่อนมาดู พระตำหนักของท่านนะครับ กรมหลวงชุมพรนะครับแล้วก็ที่นี่ก็จะมี บรรยากาศ แล้วก็มาดูบรรยากาศภายใน ตำหนักนะครับ ไปดูกันนะครับว่าจะสวยงามแค่ไหนนะครับ ไปครับ นี่ครับเข้ามาก็จะเป็นจุดคัดกรอง ก่อนนะครับเราก็ต้องลงชื่อแล้วก็ล้างมือให้สะอาดนะครับ นี่ครับ หลังจากที่ตรวจโควิด เอ่อหลังจากที่ตรวจ เช็ครายชื่อแล้วก็ วัดไข้แล้วก็นี่นะครับจะเป็นด้านในครับ นี่เป็นเอ่อ ที่จำหน่ายประทัดน้ำมันตะเกียงนะครับ ธูปเทียนนะครับ นี่จะเป็นศาลที่อยู่ด้านบนนะครับ ครับ ดูนักท่องเที่ยวด้วยครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณพระตำหนักบนของเสด็จเตี่ยนะครับ นี่นะครับ นะครับ นี่ครับพระตำหนักบนของท่านก็ ข้างหลังนี่ก็จะเป็นทะเลนะครับ นี่ครับ ด้านที่ท่านเห็นอยู่นี่ก็จะเป็นที่ จุดประทัดนะครับสำหรับพวกที่มาแก้ บนบานศาลกล่าว กับกรมหลวงไว้ก็จะมาจุดประทัดแล้วก็ยิงปืนอยู่ณบริเวณนี้นะครับ นี่นะครับ ด้านนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆทุกคนไปชมตำหนัก จริงของแกนะครับอยู่ด้านล่างนู้นนะครับ แล้วเดี๋ยว เราจะลงไปดูกันนะครับว่าตำหนัก ของแกนะครับ จริงๆเลยนะครับ นี่ด้านบนนี้เป็น ที่จำลองนะครับ แต่จริงๆศาลตำหนัก ของท่านกรมหลวงชุมพรอยู่ด้านล่างนู้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ตอนนี้ผมก็ เดิน มาถึงตำหนักล่างของกรมหลวงแล้วนะครับ นี่นะครับ ด้านนี้ก็เป็นด้านที่จุดประทัดนะครับ สำหรับไว้แก้บนนะครับ นี่นะครับตำหนัก ครับ ก็ข้างตำหนักของท่านก็จะมีนะครับเรือรบเรือหลวงของท่านนะครับ ด้านนี้นะครับ เป็นเรือหมายเลขเจ็ดนะครับของกรมหลวงชุมพรนะครับ เอาขึ้นมาโดยชาวบ้าน ที่ตำบล หาดสาลีนะครับแถวๆนี้นะครับช่วยกันลากขึ้นมานะครับ นี่ก็จะเป็นเรือของ กรมหลวงชุมพรที่เขาเอาไว้ <coughs> ทำการรบสมัยก่อนนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น ต้นไม้ที่ สถานที่สิ้นพระชนม์ของท่านนะครับ น้ำต้นไม้ ต้นนี้นะครับ นี่นะครับนี่คือตำหนัก พระตำหนักของกรมหลวงชุมพรนะครับนี่นะครับ สถานที่สิ้นพระชนม์ของท่านนะครับหน้าเรือนมรกตนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับ ศาลตำหนักกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับเพื่อนๆคนไหนก็ ผ่านมาชุมพรก็แวะเข้ามากราบไหว้สักการะท่านได้นะครับ แล้วก็จะมี ของอาหารร้านอาหารขาย เยอะแยะมากมายนะครับริมฝั่งเป็นของโอท็อปก็มีนะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์ กด ติดตามแล้วก็กด Subscribe ให้ช่องของ Nadia Channel ด้วยนะครับ กดกดกันมาเยอะเลยนะครับก็แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ